วิธีย้ายจุดติดตั้งอุปกรณ์อัดฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ ก็มีถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราสังเกตดูบริเวณเปลือกนะครับ ก็คือเวลาติดตั้งเนี่ยก็คือ ยางเนี่ยจะมีจะมีอยู่เอาเอาผมเอาคร่าวๆเนาะแบบสามประเภทแล้วกัน ก็คือบริเวณที่เปลือกดีนะครับ ก็คือถ้าเป็นแบบที่หนึ่งก็คือเปลือกเต็มแบบนี้เปลือกมันดีทั้งต้นถูกไหมครับ เราจะติดตั้งจุดไหนก็ได้ เราจะย้ายไปจุดไหนก็ได้นะครับ แบบที่สองครับ แบบที่สองก็คือมีรอยกรีดมาอาจจะหน้าสองหน้าแต่ยังไม่เต็ม แบบนี้ก็คือเราก็ดูตามสภาพหน้ายางนะครับ ตรงที่ ทางผ่านของท่อน้ำยางก็ยังเหลือดีอยู่ ก็ไม่มีปัญหาเราดูตามสภาพหน้ายางเนาะนะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ยางที่เป็นลักษณะการกรีดแบบนี้ ก็คือบางทีบางสวนนะครับ ก็ปล่อยให้คนกรีดนะครับ ทั่วไปอาจจะกรีดแบบไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ก็คือกรีดเอาน้ำยาง แต่ว่าไม่ได้ดูแลรักษา ก็อาจจะมีการกรีดแบบเหมือนกับว่าขาด คือแบบเนี้ยกรีดซ้ายขวากรีดหน้าขึ้น ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้บริเวณพวกเนี้ย อันเนี้ยหน้าก็จะตายใช่ไหมครับ หน้าหน้าก็จะเป็นตายนึ่งนะครับนะตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณเปลือกที่เหลืออยู่ข้างล่างก็กรีดก็ไม่ค่อยออกนะครับ ก็คือเป็นตายนึ่งนั่นแหละนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือท่อน้ำยางปกติเราต้องนึกถึงว่า ท่อน้ำยางมันจะไหลจากข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ ทำให้เวลาเราติดตั้งครั้งแรกเนี่ย ถ้าเป็นต้นลักษณะแบบนี้นะ คือจุดเนี้ยมันตัดขาดท่อน้ำยางทำให้ท่อน้ำยางมันน้ำยางมันจะไหลมาบริเวณอยู่ตรงนี้มากที่สุดนะครับ บริเวณที่บนเหนือรอยกรีดตรงนี้ เพราะฉะนั้นการติดตั้งอุปกรณ์เราต้องติดตั้งข้างบนนี้ นะครับ ส่วนวิธีการย้ายนั้นยังไงก็คือสมมติว่าเราติดตั้งตรงนี้นะครับ ก็คือต้นที่ แย่ที่สุดแบบนี้นะครับ คือน้ำยางอ่ะมันจะอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ติดตั้งไปเลยครับ เอาตามสะดวกเลยก็คือสมมติว่าเราติดตั้งตรงนี้ นะครับ สมมติว่าเราติดตั้งตรงนี้เนาะ เราติดตั้งตรงนี้ เราก็ย้ายครับ สมมติว่าครบเวลาย้ายละนะครับ เดือนถัดไปนะครับ เราย้ายละ เราจะย้ายขยับนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งหรือห่างไปอีกสักนิดนึงนะครับ สิบห้าเซนได้หมดนะครับ ค่อยๆรอบต้นเสร็จป๊บแล้วก็ขยับขึ้นนะครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ปีถัดไปไอ้หน้ายางพวกนี้มันก็จะกลับมาดีปกติก็คือเราก็ทำการบำรุงนะครับ ฉีดพ่นในเรื่องของตัวฆ่าเชื้อรานะครับอ่าแล้วก็บำรุงในเรื่องของ อ่า บำรุงปุ๋ยบำรุงอะไรก็ว่ากันไปฉีดพ่นน้ำหมักก็ว่ากันไปนะครับ แผลพวกนี้นะครับภายใน หนึ่งถึงสอง ปีครับ หนึ่งถึงสอง ปีมันก็จะกลับมาปิดเหมือนเดิม เราก็สามารถบนซ้ำไปเรื่อยๆได้นะครับ บนซ้ำไปเรื่อยๆได้ โดยความห่างก็คือ สิบห้า เซนขึ้นไป ขยับเอาตามความเหมาะสมนะครับนะครับ ส่วนข้างล่างบริเวณเปลือกพวกนี้ เปลือกทางนี้เนี่ย การที่เราจะกลับมาเจาะได้เนี่ยนะครับ เราต้องรอให้หน้ากรีดพวกนี้นะครับ ก็คือมันอยู่ที่ว่าถ้าเราบำรุงรักษาดีมากพอ หน้าพวกนี้พอมันกลับมาปกติมีเยื่อหุ้มเข้ามาแล้วก็มีมีไอ้ท่อน้ำยางมันไหลผ่านจากข้างบนเนี้ยลงมาข้างล่างได้เมื่อไหร่ หน้าพวกนี้ก็จะมีน้ำยางเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะเปิดท่อน้ำยางข้างบนลงมาข้างล่างได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าต้นแบบนี้ค่อนข้างที่จะโทรมนะครับ เพราะว่าผ่านการกรีดมาบางทีอาจจะหลายมือนะครับ บางคนก็กรีดดีบ้างไม่ดีบ้างกรีดข้างล่างหน้าตายก็ย้ายไปกรีดข้างบนนะครับ แบบนี้จะมีปัญหานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเปลือกในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ หน้าใสๆก็เดี๋ยวก็ไปอธิบายกันใหม่นะครับ ก็คือเราก็ติดตั้งได้นะครับ ก็คือเราจะเริ่มจากข้างล่างก็ได้นะครับ เริ่มจากข้างล่างหรือระดับสายตานะครับ ระดับสายตาที่เราทำได้สะดวกนะครับ สมมติว่าเราเริ่มจากข้างล่างเนาะ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ขยับขึ้นไปได้เลยครับ สิบห้าเซน ยี่สิบเซนก็ขยับขึ้นไปนะครับ อันนี้กรณีเจาะนะนะครับ ถ้าในกรณีที่เรากรีดก็ตามรอยกรีดแหละนะครับ สมมติว่าเรากรีดค่อยๆขยับลง สมมติว่าเราตั้งหน้ากรีดใหม่เนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องมาต่ออันเก่าก็ได้นะครับ เราก็จะตั้งหน้ากรีดใหม่เลยนะครับ สมมติว่าใครกรีดก็ตั้งหน้ากรีดใหม่เลยตรงนี้นะครับ เล็กๆสั้นๆ ก็ค่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆ ขยับลงมาเรื่อยๆ ขยับลงมาเรื่อยๆ ติดตั้งกระเป๋อแบบนี้นะครับ ค่อยๆขยับเข้ามา สิบเซนก็ได้นะครับ ค่อยๆขยับลงมา ขยับลงมา ขยับลงมา ขยับลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็กรีดลงมานะครับ พอหมดหน้ากรีดแล้วเราก็เริ่มอีกปีถัดไปแล้วก็ขยับลงมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ขยับต่อลงมานะครับ หน้ายางมันไม่เปลืองนะครับ ถ้าเรากรีดหน้าสั้นนะครับ ถ้าเราเจาะก็เหมือนกันครับ ก็คือเราดูตามภูมิประเทศและก็ความสะดวกของเราได้เลยนะครับ อ่า ส่วนหน้าจะแห้งไม่แห้งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆดูแลรักษาในเรื่องของโรคในเรื่องของปุ๋ยมากกว่านะครับ เราเราติดตั้งได้เลยนะครับ ถ้าอย่างอย่างอย่างเงี้ยนะครับ ถึงเวลามาในอนาคตเราก็ขึ้นข้างบนได้อีกนะครับ ขึ้นข้างบนได้อีกสบายมากนะครับ หน้าพวกนี้มันก็จะกลับมาปิดเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปอันนี้ง่ายสุดละก็คือเปลือกเต็ม แต่ว่าเปลือกคำว่าเปลือกเต็มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยางยางที่อาจจะอายุ เจ็ดแปด ปีอะไรเงี้ย ถ้ายางอายุน้อยนะครับ ถ้ายางอายุน้อยนะครับ ให้เราติดตั้งผมแนะนำก็คือยางอายุน้อยเราต้องติดตั้งข้างล่างก่อน เพราะอะไร เพราะว่าเปลือกข้างล่างเนี่ยมันจะหนากว่านะครับ หอนอหนา อ่ะ หนา เปลือกข้างล่างมันจะหนากว่า แต่ข้างบนเนี้ยเปลือกมันจะบางนะครับ บาง เพราะว่ายางอายุน้อยนะครับ อายุน้อย ถ้าสมมติยางอายุน้อยนะ แต่ถ้าเป็นยางที่อาจจะสิบกว่าปีละ แล้วบำรุงต่อเนื่องดีๆเนี่ย ลำต้นมันจะอวบใหญ่นะครับ แบบนั้นอ่ะ ข้างบนมันก็หนาละ ก็ยังดีนะครับ เราจะเริ่มจุดไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นยางอ่อนนะครับ แนะนำว่าให้เริ่มจากข้างล่างก่อนนะครับ ยางอ่อนเนี่ยเริ่มจากข้างล่าง แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ อาจจะขยับมาทางซ้ายนะครับ ทางขวานะครับ แบบนี้นะครับก็ได้นะครับ ขยับไปให้รอบแล้วก็ค่อยขยับไปขยับไปแบบนี้ครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันยังบางอยู่ เราก็เริ่มจากข้างล่างค่อยขยับขยับขึ้นไปก็ได้นะครับขยับวนไป วนไปแบบนี้นะครับ ก็ขยับวนไปแบบนี้นะครับ คือเราบำรุงต่อเนื่องครับ เปลือกมันจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับบำรุงต่อเนื่องนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ ใช้เอทิลีน น้ำยางออกเยอะ เราต้องบำรุงต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยบำรุงหรือว่าบำรุงปรับสภาพดินนะครับ หรือว่าทั้งในเรื่องของการฉีดพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม จุลินทรีย์อะไรต่างๆ หรือมีผลิตภัณฑ์ดีๆ เราก็ใช้ไปเลยนะครับอ่าส่วนใครไม่รู้ไม่มีอะไรก็ไม่มีตัวฆ่าเชื้อราไม่มีอะไรก็ติดต่อผมมา ผมก็มีจำหน่ายอยู่เหมือนกันนะครับ พี่ๆนะครับ ก็ ถ้าใครมีตัวไหนดีๆ ก็ใช้ตัวนั้นนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ปรึกษาผมได้นะครับ วิธีการย้ายก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ย้ายตามตามลักษณะของเปลือกนะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือจุดติดตั้งเนี่ยต้องดูว่าจุดนั้นมีน้ำยางหรือไม่ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีข้างบนนะครับ ถ้าเป็นแบบหน้าหน้าแบบหน้าเละอะไรเงี้ยมันจะน้ำยางจะมีข้างบนนู่นนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่ข้างบนก็ยังไม่มีแสดงว่าต้นยางของคุณมีปัญหา มากๆนะครับ คุณจะต้องรีบ บำรุงรักษา ด่วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องปุ๋ยน้ำหมัก อี เอ็ม หรือตัวไหนก็ตามที่คุณมีนะครับ ก็ฉีดพ่นเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการย้ายจุดติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยใดๆก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมนิกรสวัสดีครับ